พีคแทรม ทุกคนมาเจอหินนี้นะครับ ก็แปลว่ามาถึง The Peak Tram แล้วครับ ช่วงแรกก็จะเป็นนิทรรศการรถแทรมนะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ถึงแล้ว ถึงแล้วเร็วมาก ครับตอนนี้นะครับเราก็ออกจากสถานี MTR Central นะครับ ทางออก J2 นะครับ เพื่อที่จะไป Peak Tram
ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้ 8:30 นะครับ เขาบอกให้เราเนี่ยไปก่อน 10 โมงคนจะได้ไม่เยอะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้คนจะเยอะหรือเปล่า คือวันนี้เป็นวัน work day ของที่นี่นะครับ เป็นวันศุกร์ มีผึ้งบินด้วยนะครับ ตอนนี้บินตาม เห็นทุกคนเห็นไหมฮะ ไม่เห็นนะฮะ นี่ทุกคนมีป้ายตลอดบอกทางตลอด มีป้ายบอกตลอดเลย เดี๋ยวเราต่อคิว ข้ามถนน เทคนิคการข้ามถนนนะครับ ให้ตามคนที่นี่นะเขาจะรู้จังหวะเลยว่าเมื่อไหร่จะเขียวเมื่อไหร่จะแดง ถ้าคนที่นี่เดินเราก็เดินนะ นี่เราไม่ได้เปิด Google Map เลยนะ ไม่รู้หลงหรือเปล่า เราเดินตามป้ายอย่างเดียวเลยครับ มาฮ่องกงเดินวันละ19,000จริงอย่างที่เขาบอกทะลุอีก เหมือนรถบัสจะพุ่งชนเราเลย
ออกจากสถานี MTR Central นะครับ เราใช้ทางออก J2 ครับ จากนั้นก็เดินไปตามถนน Garden Road ครับ เดินไปเรื่อยๆครับ มองหาป้าย Peak Tram สีฟ้าไว้ดีๆนะครับ รับรองไม่หลงทางแน่นอนครับ เราก็เดินตามป้ายไปเรื่อยๆ จนเจอหินรูปทรงประหลาดนี้ครับ ก็เท่ากับว่าเรามาถึง Peak Tram แล้วครับ
และในที่สุดครับเราถ้าเกิดมาทุกคนมาเจอหินนี้นะครับ ก็แปลว่ามาถึง The Peak Tram แล้วครับ จะมีนักท่องเที่ยวบางส่วนเดินเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราเดินตามเข้าไปเลยครับ คนยังไม่เยอะจริงๆด้วย แต่ไม่รู้ด้านบนเยอะหรือเปล่า ช่วงแรกก็จะเป็นนิทรรศการรถแทรมนะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยว่าเข้ามาในฮ่องกงได้ยังไงนะแล้วใช้กันอย่างแพร่หลาย แล้วก็ยังหลงเหลือทุกวันนี้นะ
บริเวณทางเข้าพีคแทรมครับก็จะมีรถรางโบราณให้เราได้ชมอีกด้วยครับพร้อมกับประวัติของพีคแทรมในอดีตเดินชมเพลินๆเหมือน feel พิพิธภัณฑ์เลยครับที่สำคัญมีราคาบอกให้ชัดเจนเลยนะครับว่าเที่ยวเดียวหรือไปกลับนั้นเท่าไหร่เราเห็นราคาแล้วก็พิจารณาได้ทันทีครับว่าเราควรซื้อเที่ยวเดียวครับตัดสินใจได้แล้วก็เดินเข้าไปซื้อตั๋วด้านในกันเลยดีกว่าครับ
ก็คือสามารถใช้ Octopus ได้เลยนะครับไม่ต้องซื้อล่วงหน้าก็ได้นะ เขาเล่นมุกกับเราอีกแล้วครับปิดไว้แล้วบอกว่าใช้ได้เขาก็วิ่งมาบอกว่า sorry โอ้ คือเขาจะไม่มีป่าแต่ว่าเขาจะเอาจอมาไว้ ทั้งสองข้างแล้วก็ใส่บรรยากาศป่าเข้าไปทำให้เรารู้สึกสงบสบาย คนไม่เยอะจริงๆด้วยอ่ะ
เยอะ
นี่เยอะเหรอ
เยอะแล้ว
นี่เยอะแล้ว
ไม่เยอะต้องมีแค่เรา
อ๋อโอเค
เราต้องมาเช้ากว่านี้
เราต้องมาเช้ากว่านี้ 8:30ยังเช้าไม่พอ โอเคครับเวลาเราไปเที่ยวเราตื่นเช้ากว่าตอนเราไปทำงานอีกนะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในรถแทรมแล้วนะครับที่จะขึ้นไป The Peak Tram ด้านบนไปดูวิวเมืองฮ่องกงกันครับตอนขึ้นเนี่ยเขาแนะนำให้นั่งทางฝั่งขวานะส่วนเวลาลงเนี่ยถ้าเกิดใครจะลงด้วยรถแทรมก็นั่งทางซ้ายแหละครับจะได้เห็นวิวเมืองฮ่องกงสวยงามแต่ถ้าใครมาเช้าแบบเราแบบนี้ครับนั่งได้ทั้งซ้ายและขวาเลยครับนี่ครับเลือกได้เลย ไม่ต้องแย่งกับใคร ถ้ามาเช้ากว่านี้ก็คือได้คนเดียวเลย ทั้งขบวน เผื่อเขาไม่ไปด้วยซ้ำ ก็มีคนเดียว ใครจะมานะมาเช้านะไม่ต้องไปแย่งกับคนอื่นเขายอมตื่นเช้าหน่อยยังไงก็คุ้มกว่าครับเปิดตั้งแต่ 7:30 มาได้เลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ว่าแล้ว The Peak Tram ของเราก็ออกเดินทางแล้วครับ ระหว่างทางก็จะมีหลายสถานีหยุดนะครับ ให้ผู้ที่พักอาศัยได้ใช้บริการแวะขึ้นลงสัญจรไปมาครับ ที่สำคัญครับ ระหว่างทางเราจะได้เห็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า The Peak Tram Illusion ครับ ซึ่งโดยปกติเมื่อเรานั่งรถขึ้นเนินนั้น ก็จะมองเห็นตึกสูงที่อยู่ไกลออกไปยังคงตั้งตรงปกติครับ แต่ที่ The Peak Tram นี้นั่นนะครับมาแล้วครับสังเกตดูที่วิวด้านขวามือครับจะรู้สึกเหมือนตึกกำลังโน้มเอียงไปด้านหน้า พอขึ้นไปยิ่งสูงก็จะเห็นวิวอ่าววิคตอเรียได้อย่างชัดเจนเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกและไม่เหมือนรถรางที่อื่น ที่สำคัญ Peak Tram นี้เปิดใช้มา 120 ปีแล้วครับ
สวยไหม สวยนะ ว้าว ฮ่องกง โชคดีมากวันนี้ฟ้าเปิด ถึงแล้ว ถึงแล้วเร็วมาก ไปครับ ก็คือระหว่างทางนะครับเขาก็จะมีสถานีจอดทั้งหมดประมาณ5สถานีนะ ถามว่าทำไมต้องมีรถแทรมก็คือบนเขาเนี่ยมีตึกคนอยู่คนอาศัยอยู่เขาก็เลยต้องมีสาธารณะ รถสาธารณะ Public Transport ที่สามารถเอื้อต่อประชาชนเขานะครับ ตอนแรกเราก็ตกใจว่าเอ้ยใครจะสร้างไว้ทำไมจะมีใครขึ้นมาตกลงก็คือมีชาวบ้านเขาเนี่ยเขาก็ใช้กันอยู่นะ
ขึ้นมาด้านบนครับ ออกจาก Peak Tram ครับ ก็จะมีโซน ช้อปปิ้งมาร์เก็ตครับ แล้วก็ร้านขายของที่ระลึกร้านอาหารครับ ซึ่งเขาเปิดทำการ 10 โมงครับ แต่วันนี้เรามาเช้าเกินไปครับ ก็เลยทุกร้านยังคงปิดกันอยู่ครับ มีเฉพาะนักท่องเที่ยวครับ มาถึงแล้วก็เดินตามกันเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนจะเลี้ยวขวานะครับ เพื่อไปต่อ แต่เรานั้นตรงไปด้านหน้าครับ เพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำครับ
ห้องน้ำครับ มาถึงเราก็ต้องเช็คอินก่อน มันเงียบจริงๆนะมันเงียบจริงๆ เปิด 10 โมงครับ The Sky Terrace 428 เปิด 10 โมงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูของฟรีกันดีกว่า ไม่ต้องเสียตังค์ อันนี้ ว้าว ก็คือบนเขาเนี้ยก็ยังมีคนอยู่อ่ะ เพราะว่าพื้นที่ในฮ่องกงมันมีน้อยและจำกัด แต่ความเจริญมันเยอะเกินนะ เขาก็เลยแบบมาสร้างกันบนเขาอ่ะ ใช่
เดี๋ยวเราต้องมาขึ้นวัด
เดี๋ยวเราขากลับเราลงบัส ไม่ร้อนครับ
อากาศเป็นยังไงบ้าง
วันนี้อากาศดีมาก ท้องฟ้าแจ่มใส มีเมฆเป็นบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ 24 องศา สูงสุด 29 องศาครับ อากาศดีมากครับ มา จุดแรกครับ ว้าว สวยจัง สวยมากเลยครับ ตอนนี้อยู่ที่ The Peak นะฮะ อากาศดีมาก วู้ฮู้ เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นกันต่อครับ เพราะว่าตรงนี้เริ่มมีคนมาแล้ว แต่เห็นเขาเดินกันไปฝั่งนู้น เราก็เลยจะเดินตามเขาไปดูครับ นี่ด้านบนคือ The Peak 428 ถ้าเกิดใครจะขึ้นนะ ก็จะเป็นอันนี้ เป็นยอดที่สูงที่สุดแล้ว แต่ว่าวันนี้ยังไม่เปิด เปิด 10 โมง เรามาไม่รอ
เรามากี่โมง
เรามา 8 โมงครึ่ง
9 โมง
9 โมง นี่ทางนี้เลย นี่ไงมีคนมาวิ่งด้วย มาออกกำลังกายได้เลยนะ ออกกำลังกายเสร็จก็มาจิบกาแฟตรงนี้ วิวดีๆ นี่เพิ่งยืด อันนี้เพิ่งวิ่งเสร็จ อันนี้กำลังยืดอยู่ ก็จะเป็นแบบทางเดินนะ เราสามารถมาเดินเล่นได้ ก็จะมีคนแถวนี้แล้วก็มีผู้สูงอายุเนี่ยมาเดินกันเต็มเลย อากาศดีมากอ่ะ ดีแบบไม่น่าเชื่อว่า2 วันที่แล้วไต้ฝุ่นมา
คือในกล้องอะ แดดดีมากแล้วสวยมาก
ของจริงสวยกว่า ต้องมาด้วยตัวเองครับ นี่เห็นไหม มาจีบกันด้วย ย้อนวันวาน น่ารัก อ๋อ มันเป็น The Circle Walk ครับ ก็คือเป็นทางเดินรอบพีคนี้ครับ เนี่ยครับ เหมือนที่เขาเดินออกกำลังกายกัน เราเดินวนรอบนี้ครับ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาขึ้นรถที่นี่ครับ เพราะว่า C28 ยังไม่เปิด สรุปนะครับ เรามาผิดทางครับ อันนี้คือทางวิ่งครับ Morning Trail 2,700 เมตร เราเดินมา 100 เมตรแล้ว ที่บอกว่าเป็น Circle Walk 2,700 เมตรนะครับ
เนื่องจาก The Peak นะครับอยู่บนยอดเขาวิคตอเรียพีคครับจึงมีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติหลายเส้นทางครับซึ่งวันนี้เราเดินไปแล้ว 2 เส้นทางครับจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเราหลงนั่นเองนะครับใครที่จะมา The Peak นะครับก็ให้ศึกษาแผนที่มาล่วงหน้านะครับเนื่องจากเขาเนี่ยมีหลายเส้นทางทั้งหมด 4 เส้นทางด้วยกันนะซึ่งมีทั้งใกล้และไกลนะครับก่อนจะเดินก็แนะนำให้ศึกษาก่อนนะเหมือนเราเนี่ยเราหลงเราก็เลยถามคนระหว่างทางครับเอาภาพให้เขาดูว่าเราจะไปทางไหนเขาก็ชี้นกชี้ไม้เราก็ตามเขา
เราก็เอารูป reference ให้เขาดู ช่างที่เขามาซ่อมถนน เขาก็บอกว่าลองไปฝั่งนี้ดูสักนิดนึง เขาก็เทียบให้เราดูนะ ว่าเนี่ยรูปไอ้นั้นตรงนี้ เพราะฉะนั้นน่ะ วัดมันก็ต้องอยู่ตรงนี้ นั่นน่ะสิกำลังคิดว่าเรากำลังงงเป็นวงกลม
ในที่สุดครับผมสิ่งที่เราตามหามาตั้งนานก็เจอจนได้ครับกับ Lion Pavillion เส้นผมบังภูเขาจริงๆครับจริงๆแล้วเราลงจาก Peak Tram ออกจาก The Sky เราเลี้ยวซ้ายก็จะถึงเลยครับไม่ต้องไปเดินศึกษาธรรมชาติอยู่ตั้งนานครับนี่ครับมันใกล้นิดเดียวครับโอ้โหเสียดายมาก
ทางนี้ นี่ไง นี่
นี่ ลงมาครึ่งชั่วโมงแล้ว
เห็นไหม Your destination is on the left สรุปครับสรุป ก็คือ Lion Club of ไท่ผิงชานนะครับ อยู่พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราไม่ต้องลงไปดูวิวอะไรก่อนนะครับ เราออกเลี้ยวซ้ายเลยครับ ขึ้นลงจากออกจาก The Tram มาที่ The Sky Terrace ทะลุซื้อตั๋วเลี้ยวซ้ายไม่ต้องเลี้ยวขวา ว้าว สวยจังเลย
สวยมากเลยนะครับสำหรับ The Peak เนี่ยคือถ้าเกิดใครจะจ่ายตังค์เนี่ยก็ต้องไป The Peak 428 อันนั้นก็จะเหนือของเรานิดนึงส่วนอันนี้ก็คือสำหรับคนที่แบบ Budget Economy นะครับก็สามารถขึ้นมาได้โดยที่แบบว่าชมวิวฟรีไม่ต้องเสียเงินครับเสียเฉพาะค่าขึ้นอย่างเดียวครับและที่สำคัญใช้บัตร Octopus สแกนขึ้นมาได้เลยไม่ต้องจองล่วงหน้าขอแค่คุณตื่นเช้านิดนึงครับคุณก็จะได้พบวิวและบรรยากาศแบบนี้ จุดชมวิว The Peak ครับอยู่ด้านบนของยอดเขาวิคตอเรียพีคซึ่งยอดเขาที่สูงที่สุดในฝั่งของเกาะฮ่องกงเลยครับมีความสูงประมาณ 552 เมตรจากระดับน้ำทะเลเป็นที่เที่ยวอันดับหนึ่งที่คนนิยมไปมากที่สุดแล้วเราก็มาในวันนี้ครับเพราะเป็นทั้งจุดชมวิวมองเห็นภาพพาโนรามาของเมืองฮ่องกงได้ทั้งเมืองเลยนะครับหรือใครอยากจะมาดินเนอร์รับประทานอาหารที่นี่แบบโรแมนติกช่วงเย็นที่นี่เขาก็เปิดเหมือนกันนะครับก็จะเห็นอีกบรรยากาศหนึ่งของเกาะฮ่องกงในยามค่ำคืนครับ
สำหรับไท่ผิงชาน Lion Viewpoint Pavilion แห่งนี้นะครับพอ 10 โมงเนี่ยคนก็จะเริ่มเยอะนะเพราะว่าเขาก็จะมาพร้อมกับไอ้ The Sky 428 นะ The Sky Terrace ใครอยากมาชมวิวแบบไม่มีคนนะครับก่อน 10 โมงนะรถ tram เปิดตั้งแต่ 7 โมงครึ่งยอมตื่นเช้าหน่อยยังไงก็คุ้มครับ เอาไป ก็พอตอนนี้นะเกือบจะ 10 โมงแล้วพอ 10 โมงเนี่ยคนจะเริ่มเยอะแล้วนะครับที่จุดนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นใคร ที่มาช้าก็จะเจอกับ คนนะเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับเพราะเรามาเช้า ชอบไหม ชอบไหมครับ อากาศดี
ชอบนิดนึง
ชอบนิดนึงนะ อีกนิดนึงอ่ะ
อีกนิดนึงจะดีมากถ้าได้กลับบ้าน
นี่ไงบัสแท็กซี่ Public Light Bus โอ้ยอยากมาวิ่งเลยอ่ะ
ทางเดิมที่มาเมื่อเช้า มาถ่ายตอนจริงๆไปนู่นก่อนแล้วมาถ่ายนี่ก็ได้
ใช่ครับ
หลงอยู่ครึ่งชั่วโมง
ประสบการณ์ครับ ถ้าไม่หลงก็ไม่ใช่เราครับ ตึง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  นี่ไง รถบัส ขึ้นตรงนี้นี่เอง เดินออกมานะครับถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายก็จะไปจุดชมวิวใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดมา
เดินตรง
เดินตรงมาครับก็จะมาตามป้ายมันจะมีป้ายบอกว่าเป็นบัส Public Transport ก็จะเป็นสถานีรถบัสที่ขึ้นมาเลยนะฮะ ก็คือถ้าใครอยากจะประหยัดเนี่ย ขึ้นทั้งลงรถบัสหมดเลยก็ได้นะ
ขากลับจาก The Peak ครับเราไม่ใช้บริการรถแทรมอีกต่อไปครับแต่เราเลือกที่จะนั่งรถบัสครับสาย 15 ครับออกจาก The Peak เดินตรงมาเรื่อยๆก็จะเจอป้ายรถบัสครับซึ่งป้ายรถบัสสาย 15 บน The Peak เนี่ยก็จะไปจอดใกล้กับสถานีรถไฟใต้ดินเซ็นทรัลสเตชันนั่นเองครับ
ก็ถามเขาก็ได้นะครับ ถ้าไม่รู้ว่าเขาคนที่นี่น่ารักเขายินดีบอก เขาพูดภาษาอังกฤษได้ทุกคน เราพูดภาษาจีนใส่เขาก็ได้ครับ แต่เขาจะรัวมาแบบจนเราฟังไม่ทันครับ เพราะฉะนั้นอย่าทำตัวเป็นคนท้องถิ่นดีกว่าครับ อยู่ในทำตัวเป็นคนต่างชาติครับ แล้วเขาจะคุยรู้เรื่องกับเราครับ นี่น้องคนเมื่อกี้เขาบอกว่า พี่ไปทำไมตรงนั้น บัสจอดตรงนี้
อ่ะแท็กซี่เออ
อ๋อแท็กซี่ตรงนั้น
ก็คือรอ
ใช่ครับ
มีสแตนเลสกั้นแถว
มีสแตนมีแผงเหล็กกั้นเป็นแถวให้เรารู้ มาแล้วครับ รถบัสที่จะไปเซ็นทรัลเตรียมบัตรออคโทปัสก็รถบัสนะครับ สามารถนั่งมาขึ้นชั้น 2 ได้เลยนะครับ จะได้เห็นวิว
ขากลับเราใช้บริการรถบัสครับอย่างที่บอกก็จะได้ประสบการณ์อีกแบบนึงครับเมื่อรถบัสออกเดินทางครับเราก็จะพบกับวิวของ The Peak ครับและอ่าววิคตอเรียอีกเช่นกันครับซึ่งก็จะได้ประสบการณ์อีกแบบครับถ้าคุณเลือกที่จะนั่งหน้าและขึ้นชั้น 2 ครับอารมณ์เหมือนนั่งรถเมล์บ้านเราเลยครับจะได้ประสบการณ์ Fast and Furious ครับเพราะถนนแคบมากที่สำคัญครับอย่าลืมรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยครับนะว่าแล้วก็รัดเลยครับนี่ระหว่างทางก็จะเห็นวิวตึกแบบนี้ลดหลั่นกันลงไปเลยสวยมากๆ
สู้
กู้ได้ใช้แล้วนะกู้
ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ ให้ Sony A7C เรามา ให้ยืม
บริษัทโซนี่เหรอ
เปล่าครับ สปอนเซอร์ไม่ได้เข้าครับ เพื่อนกูนี่แหละครับ ถ่ายไปให้เพื่อนดูหน่อยครับ และนี่ครับ เพื่อนๆของเราครับ ที่จะ Morning Trail ในเช้านี้ครับ เราให้เขาถ่ายให้เรา เราจะถ่ายให้เขา แต่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่คู่รักกัน ใกล้ๆมีร้านแปซิฟิกเดี๋ยวเราไปดูกันเป็นยังไง ร้อน ร้อนมาก ไม่กินละ ร้อน
ราคาเท่าสตาร์บัค ไปกลับกันดีกว่า
ถ้าเช้าๆอ่ะ7 โมงอ่ะน่ากินอยู่
น่ามาขึ้นมานั่งนะ ไม่แบบวิ่งวิ่งก่อน วิ่งเสร็จแล้วมากิน
กาแฟสักแก้ว
ใช่
แต่นี่มันร้อนมากเลยอะ
กลับกันดีกว่า อย่าลืมนะครับ ใครจะมาจุดชมวิวฟรี ลงจากรถแทมเลี้ยวซ้าย เดินอ้อมไปด้านหลัง อย่าไปด้านหน้า ถ้าไปด้านหน้าจะหลงแบบเรานะครับ